EATER THE JOURNEY บุกพระราม3พบนักต้มตุ๋นฝีมือฉกาจกับตุ๋นที่ 1 ตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้มตำนาน 44 ปี รสชาติดั้งเดิม
เมนูตุ๋นทั้งหมดมันจะมีอยู่ 14 อย่าง หมดช้าหมดเร็วไม่เหมือนกันในแต่ละวัน
สวัสดีครับชาว EATER THE JOURNEY episode นี้เรามาอยู่กันแถวพระราม3เนื่องจากเราได้ตรวจพบนักต้มตุ๋นหลายราย ทั้งระดับตำนานและหน้าใหม่ไฟแรง บอกเลยว่าวันนี้ต้องได้ของกลาง เอ้ย ของกินอย่างแน่นอน เอาละครับ อย่าได้เสียเวลา เพราะตอนนี้คนมายื่นออเดอร์ตั้งแต่ร้านยังไม่ทันได้เปิด ไปทำความรู้จักกับร้านแรกกันดีกว่า ตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้ม กว่า 44 ปีตั้งแต่รุ่นอาม่า คุณแม่และปัจจุบัน คุณพลอยทายาทรุ่นที่ 3 ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณแม่ ดูแลร้านตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้มแห่งนี้ ถือเป็นหนึ่งร้านตำนานในซอยแฉล้มนิมิตรตั้งแต่อาม่าที่เปิดขายอยู่บริเวณหน้าปากซอย ก่อนจะย้ายเข้ามาตรงนี้ในภายหลัง เริ่มต้นด้วยขายเมนู ต้มเลือดหมูและตุ๋นเห็ดหอม ที่ลองผิดลองถูกคิดสูตรด้วยตัวเอง ตุ๋นแบบบ้านๆเป็นสูตรแต้จิ๋วรสชาติกลมกล่อมน้ำซุปก็จะมีความเชงๆจนถึงตอนนี้ ร้านยังไม่ทันเปิด คนก็มายืนรอแล้ว เคยทำสถิติหมดเร็วสุดภายใน 2 ชั่วโมง ใครตื่นสายระวังจะอดนะครับ เมนูตุ๋นที่ร้านมีทั้งหมดมากกว่า 14 อย่าง ซึ่งไฮไลท์ก็คือข้าวอบหนำเลี้ยบ ไข่ตุ๋นและกระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่ายที่หมดเร็วมากๆ รวมถึงก๋วยจั๊บน้ำใส และเกาเหลาเลือดหมู โดยเบสน้ำซุปจะเป็นแบบเดียวกัน ทุกเมนูเป็นสูตรดั้งเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่ละเมนูจะมีอะไร คุณสองจะได้ชิมเมนูไหนบ้าง เดี๋ยวให้คุณพลอยเป็นคนแนะนำครับ
3 อย่างที่คุณผู้ชมนะฮะต้องรู้เอาไว้คือร้านนี้เปิดเร็วมาก ลูกค้าเยอะมากและหมดเร็วมากจริงๆครับเดี๋ยวไปคุยกับทายาทรุ่นที่3ของเขาดีกว่าครับคุณพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขยันขันแข็งมากครับน้องพลอยครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาที่ร้านนี้เราทานอะไรกันดีแนะนำหน่อยครับผมเอาเรื่องของอาหารตุ๋นกันก่อน
ไข่ตุ๋นกับข้าวอบหนำเลียบค่ะสองอย่างนี้คือจะเป็นอะไรที่ขายดีที่สุดในร้าน
อืม
ส่วนพวกน้ำแกงอ่ะคือจะแล้วแต่คนชอบค่ะบางอย่างหมดช้าหมดเร็วไม่เหมือนกันในแต่ละวัน
อืม ครับ
ตอนนี้เมนูตุ๋นทั้งหมดมันจะมีอยู่ 14 อย่างค่ะ
ครับ
ก็มีไข่ตุ๋น มีข้าวอบหนำเลียบ กระเพาะปลา เยื่อไผ่ เกี๊ยมฉ่ายกระเพาะหมู มะระ ดอกไม้จีน เสฉวน ผักกาดเปรี้ยว เต้าหู้ไข่สาหร่าย ฟองเต้าหู้ แล้วก็ไข่ตุ๋นกับข้าวอบค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สองขอเริ่มเมนูแรกข้าวอบหนำเลียบ
รสชาติมันจะออกเค็มๆค่ะ แล้วมันจะหอมพริกไทย
อืม
จะเป็นหมูสับเอาไว้ผัดกับน้ำเลียบค่ะ มันจะผัดให้แห้งไม่ให้มีน้ำมันหรือว่าให้มีน้ำมันให้น้อยที่สุด
อีกหนึ่งเมนูกับเมนูไข่ตุ๋น
เวลาทานก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มๆค่ะ รสชาติมันจะออกเค็มนิดนึง เพราะว่าเราปรุงไว้ข้างในเนี่ยก็คือจะมีการใส่เห็ดสับด้วยใส่หมูสับด้วยชิ้นหนึ่ง ช่วงนี้ลูกค้าก็จะชอบขอเพิ่มหมูสับค่ะ 4 ชิ้น 10 บาท เขาก็จะ top ไว้ข้างบนเวลาเสิร์ฟก็จะใส่กระเทียมเจียวด้วยค่ะ
เมนูต่อไปที่อยากแนะนำครับผม
ก็มีฟองเต้าหู้หมูสับ เราก็จะกินฟองเต้าหู้สดร่วมกับหมูสับค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอม แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ
ครับผม
ก็คือหมูสับของทางร้านเนี่ยจะเป็นหมูสับที่ตีไว้ใช้เองไม่ได้ไปรับมาจากที่อื่น
เมื่อกี้พี่ไปแอบดูมากระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่ายน่าทานมากเลยเมนูนี้ของทางร้านรสชาติประมาณไหนครับน้องพลอย
ค่ะ รสชาติมันจะออกเค็มนิดๆแล้วก็เผ็ดหน่อยๆค่ะทุกเมนูของทางร้านจะใช้เป็นน้ำซุปเดียวกันรสชาติมันจะแบบเชงๆไอสิ่งที่มันทำให้ต่างอ่ะมันคือเครื่องที่ใส่ลงไปค่ะตัวกระเพาะเนี่ยเราก็จะล้างกันเองด้วยเพื่อให้มันสะอาดที่สุดไม่ให้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบค่ะมันก็เลยทำได้น้อย
อืม เอาอีกสักเมนูหนึ่งน้องพลอยอยากแนะนำเมนูอะไรจ๊ะ
เยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนค่ะ
เอาเมนูนี้เป็นยังไงเอ่ย
ก็ตัวเยื่อไผ่มันก็จะเคี้ยวกรุบๆเนาะแล้วก็ตัวเยื่อไผ่เนี่ยก็จะใส่ยาจีนไปด้วยก็จะมีพวกหวยซัวเก๋ากี้แล้วก็ใส่เห็ดหอมกับกระดูกหมูเหมือนกับเมนูอื่นเหมือนกันจ้ะ
มีอีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าเป็นต้นตำรับเหมือนกันนั่นก็คือเมนู
เกาเหลาเลือดหมูค่ะหรือว่าต้มเลือดหมูนอกจากเกาเหลาแล้วเรายังมีขายก๋วยจั๊บเกี๊ยมอีแล้วก็เส้นอื่นๆด้วยเหมือนกันเครื่องเราทั้งหมดมันจะมีหมูสับหมูกรอบตับหัวใจกระเพาะแล้วก็มีลูกชิ้นค่ะใส่ผักหอมด้วยอันนี้ก็คือลูกค้าก็เลือกตามที่ชอบได้เลย
น้องพลอยนี่ก็ถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่3 เป็นเจนใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเรื่องภาพจำเราเห็นคุณแม่หรือว่าที่ครอบครัวทำร้านอาหารแบบนี้มาจนวันนี้มาช่วยงานของทางร้านตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ภูมิใจกับตัวเองด้วยแต่ว่าเหนืออื่นใดคือภูมิใจที่ร้านเนี้ยเป็นที่รู้จักได้ขนาดนี้ค่ะภูมิใจในอาม่าอากงเพราะว่าท่านสองคนอ่ะคือเป็นคนเก่งขยันทำงานหาโอกาสจนแบบว่าเรามีมรดกเป็นเมนูอร่อยๆให้สืบสานขอขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะที่มาอุดหนุน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลแล้วก็ต้องขออภัยถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดมาทางนี้ด้วยยังไงก็จะพยายามปรับปรุงให้ได้ดีขึ้นไปค่ะ ร้านเปิดประมาณ 6:30 ถึงเที่ยงครึ่งค่ะของตุ๋นที่ร้านนะคะเนื่องจากมีการเตรียมวันต่อวันแล้วนำมาตุ๋นขายเลยทำให้ของมีจำกัดยังไงสามารถโทรมาจองหรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0845254549 หรือ 0895224456 ขอเป็นช่วงเย็นประมาณ 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะร้านมีวันหยุดหยุดเดือนนึงไม่เกิน 6 วันแน่นอนยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Google หรือว่าในเพจตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้มนะคะจะมีอัปเดตไว้ให้ตลอดค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องพลอยมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตุ๋นกว่า 14 แบบ แต่ก็ได้เมนูไฮไลท์มาเพียบ ต้มเลือดหมูสูตรของอาม่าก็พลาดไม่ได้ ตอนนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะเรียบร้อย คุณสองพร้อมพิสูจน์หลักฐานแล้วครับ
ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาที่เมนูตุ๋นกันก่อนฮะมาเมนูที่เรียกว่าขายดีที่สุดฮะเริ่มที่ข้าวอบหนำเลียบฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะก็จะมีแบบหมูสับอบหนำเลียบนะฮะคลุกลงไปกับข้าวได้เลยฮะ enjoy ครับ รสชาติของหมูสับผัดหนำเลียบเนี่ยซึมเข้าไปในตัวข้าวเลยและตัวข้าวเนี่ยมีความนุ่มมากเราจะได้อีกหนึ่ง texture ขึ้นมานี่เป็นความหนึบๆนั่นคือตัวเห็ดหอมนั่นเองนะฮะมาถึงอีกหนึ่งเมนูฮิตครับคือเมนูไข่ตุ๋นโอ้โหนี่แค่ดึงมานะคุณผู้ชมครับเราได้เห็น texture ของความดึงของไข่แบบนี้เดี๋ยวมาลองชิมกันฮะ enjoy ครับ อันดับแรกคือ texture ของตัวไข่ตุ๋นเขาเนี่ยมันมีความนุ่มเป็นพิเศษถ้าเกิดเราทานของหวานเนี่ยมันจะคล้ายๆพุดดิ้งเลยอันนี้ก็จะมีหมูสับด้วยนะคุณผู้ชมมา โหเมนูนี้ไข่ตุ๋นของเขาครับไม่แปลกใจเลยถึงเป็นเมนูตุ๋นที่ขายดี ที่สุดเลยทีเดียวฮะ กระเพาะหมูเกียมฉ่ายครับในนี้ก็จะมีกระเพาะหมูมีผักกาดดองชิมน้ำซุปกันก่อนฮะรสชาติเป็นไง หอมพริกไทยนี่ชัดเจนฮะมาดูกระเพาะหมูกันแบบนี้ จุดเด่นของเมนูนี้นะสิ่งที่สองอยากจะบอกคือตัวกระเพาะหมูของทางร้านโอ้โหทำมาได้นุ่มตัวผักกาดดองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ารสชาติของดองเนี่ยเบาบางมากจริงๆมาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูครับเยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนฮะเดี๋ยวมาลองชิมกันฮะ โอ้ กลิ่นของยาจีนแล้วก็กลิ่นของตัวเห็ดหอมที่ให้เข้ามาเนี่ยมีความชัดเจนซี่โครงเล็กนะฮะให้มาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ตัวซี่โครงเล็กเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาตุ๋นออกมาเนี่ยนะครับได้นุ่มมากเคี้ยวง่ายมากผมเรียกว่าหลุดออกมาจากตัวซี่โครงเลยนะฮะ มาอีกหนึ่งเมนูครับฟองเต้าหู้หมูสับนะฮะโอ้เป็นม้วนๆอย่างนี้เลยนะฮะแน่นๆเลยฮะ enjoy ครับ ตัวฟองเต้าหู้เนี่ยก็คือเหมือนเราทานเต้าหู้ไข่อะตัวหมูสับเนี่ยนะก็เหมือนกับตัวที่อยู่ในไข่ตุ๋นนี้ก็จะมี texture นุ่มๆเด้งๆเบาๆนะฮะมาถึงอีกหนึ่งเมนูนะครับผมซึ่งทางร้านเนี่ยเขาเสิร์ฟเติมเข้ามาให้นะนี่คือเมนูกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนฮะเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะ เขามีความโดดเด่นเรื่องของรสชาติความเข้มข้นความเป็นตุ๋นยาจีนเนี่ยที่ชัดเจนมากๆและ texture ที่เคี้ยวสนุกมากกว่าเดิมฮะ มาถึงเมนูอีกหนึ่งตำนานนะครับที่มาเราต้องมาทานที่นี่ฮะคือเกาเหลาเลือดหมูนั่นเองนะครับโหเครื่องแน่นมากครับคุณผู้ชมครับน้ำซุปเนี่ยเขาใช้น้ำซุป base เดียวกันนะคุณผู้ชมในชามเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องแน่นมากอ่ะยกตัวอย่างหมูกรอบแบบนี้โอ้โห นุ่มแน่นหอมหมูกรอบเอาน้ำซุปราดลงไปแบบนี้ฮะ พิสูจน์เรื่องของเครื่องในกันหน่อย texture มีความแน่นครับ แล้วกลิ่นสะอาดมาก ใครที่อยากมาทานนะครับแนะนำมาได้เลยนะครับผมตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้มครับ
ตุ๋นเห็ดหอมต้มเลือดหมูซอยแฉล้มตั้งอยู่บนถนนแฉล้มนิมิตรห่างจากหน้าปากซอยประมาณ 500 เมตร ใกล้กับโลตัสโกเฟรชเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยง หยุดทุกวันพฤหัสบดี อยากทานต้องรีบมากันนะครับ นกที่ตื่นเช้าจะได้กินของอร่อยก่อนใคร ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ